ครับ สวัสดีครับ เข้ามาสู่ช่องโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซี วันนี้ไม่ได้ไปเทปูน แต่มาทำบุญด้วยนั่งเขียนแผ่นดวงชะตา เขียนแผ่นดวงชะตา ผูกดวงชะตาให้กับ ผู้ที่มา ผูกดวงหรือมาทำบุญ ด้วยแรงทรัพย์ ขอรับแผ่นดวงชะตา กับ ผม ใครอยากจะทำบุญด้วยแรงทรัพย์ สามารถที่จะโอน เงินเข้าทางบัญชี ธนาคารสร้างโบสถ์ของวัดป่าพุทธารามได้ เพราะว่าถ้าใครไม่ได้ไปร่วมบุญด้วยแรงกาย อยากจะทำบุญด้วยแรงทรัพย์ ก็สามารถที่จะโอน เงินเข้าบัญชี สร้างโบสถ์ได้ บางท่านอยากจะทำบุญแต่ไม่มีโอกาสได้มา หรือบางที อยากจะมีแผ่นดวงตาไปฝากไว้ ก็ไม่รู้จะ ทำได้ยังไง ก็สามารถที่จะ ทำบุญ โอนเงินเข้าบัญชีของทางวัดป่าพุทธารามได้ หรือโอนเงิน เข้าบัญชีของหลวงพ่อสุรินทร์ละชนะโตโต ก็สามารถที่จะโอนเข้าไปได้ เพราะว่าผมจะลงบัญชีของธนาคารและ QR Code สร้างโบสถ์ไว้ให้ในลิงก์ผม เพราะว่าบางท่านก็ทำบุญไป บอกว่าติดต่อผมไม่ได้ อยากจะให้เปิดดวงให้ไม่รู้จะติดต่อกับอาจารย์ยังไง ก็ผมก็จะบอกให้ถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนในเพจในไลน์ก็สามารถที่จะโทรเข้าเบอร์ 0878247555 ได้ นี่คือเบอร์โทรศัพท์ผม โทรเข้ามาจะได้ส่ง ID Line ให้ หรือส่ง QR Code Line ไหนที่จะเราสามารถที่จะ คุยกันได้ หรือใครอยากจะดูดวง ผูกดวงผ่านวิดีโอคอลก็สามารถที่ทักเข้ามาได้ การที่คนเรา เกิดมาบุญวาสนาต่างกัน บางคนไปทำบุญ เปิดดวงชะตา อยากจะเขียนแผ่นดวงชะตาส่วนมาก ผมก็อยากจะบอกส่วนมากคนไปทำบุญก็ไม่เคยให้โหรให้หมอดูผูกดวงเปิดดวงให้ ก็จะไปเขียนแต่ชื่อ เขียนแต่ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดหรืออะไรพวกนี้ลงด้านล่าง แต่ผมจะบอกให้ คนเราเกิดมาเนี่ยดวงชะตาเลิกเกิดตั้งแต่วันแม่คลอดเรามา วันเวลาวันที่เราเกิดขึ้นมา เทวดาแต่ละองค์ไปลงอยู่ตรงไหนเนี่ย ผมก็จะเปิดดวงให้ลักษณะนี้ ทำแผ่นดวงให้ นี่คือความหมายเกี่ยวกับการที่เรามีแผ่นดวงชะตา นี่ก็คือ แผ่นดวงให้เปิดดวงชะตาให้ลักษณะนี้ นี่คือความหมาย เนี่ย คือคนเราเกิดมาบุญวาสนาเทวดาแต่ละองค์ไปลงอยู่ต่างกัน ผมก็จะเปิดดวงชะตาให้ ลักษณะนี้ แล้วก็จะไปเขียน ดวงชะตาของเราเกิดมาเขาว่าดวงจักรราศี ดวงเราไปลงไว้ในจักรราศีในตำแหน่งนี้คือดวงมหายันโภคทรัพย์ ก็จะไปเขียนลง คนเราบางคนไม่เคยเปิดดวง ไม่เคยเขียนดวงชะตาก็เขียนแต่ชื่อนามสกุล เขียนแต่ชื่อนามกุลวันเดือนปีเกิด ลงข้างล่างแต่นานๆไป ใจคุณเปลี่ยนบางทีบุญที่ไปทำไว้ก็เปลี่ยนชื่อไป อันนั้นก็คือหายไปแล้ว แต่ดวงนี้ตั้งแต่ดวงวันที่เราเกิดมาวันที่แม่คลอดเรามาอันนี้ถึงเราจะเปลี่ยนชื่อยังไงแต่เทวดาท่านไม่ย้ายไปไหนท่านก็จะอยู่ตรงนี้อยู่ตำแหน่งของ จักรราศีนี่คือความหมายเกี่ยวกับการที่เรามีดวงจักรราศีไว้ไปเขียนดวงแผ่นทองสร้างพระนี่คือความหมายสร้างพระหรือไปไว้ในโบสถ์เนี่ยคือความหมายเกี่ยวกับการเราเขียนดวงตาเราลงเนี่ยเอาไปไว้ในโบสถ์ ไว้ในสถานที่ที่เป็นมงคล เวลาพระไปสวดมนต์ไปลงปฏิโมกข์ก็จะเป็นการดีหรือดวงชะตาเราไปอยู่ในฐานโบสถ์ ไปอยู่ในหลุมเสาหลุมตอหม้อสถานที่หล่อหัวเสาเนี่ยดวงเราอยู่ในสถานที่มั่นคงแน่นหนาก็ถือว่าดวงเราดีใครมีดวงพ่อลูก ครอบครัวพ่อลูกพ่อแม่ลูกผูกพัน ถ้ามีโอกาสนั้นผมก็อยากจะให้ไปเขียนดวงชะตาเอาไปลงไว้ คนเราไม่จากเป็นก็จากตายถ้าเรามีโอกาสได้ทำบุญเอาดวงชะตาไปไว้ในสถานที่เดียวกันชีวิตมันก็จะอยู่เกื้อกูลกันยืดยาวนี่คือความหมายการที่เราไม่หมดบุญเก่าเพราะเราได้ทำบุญร่วมกันเนี่ยมีโอกาสได้ดวงชะตาไปอยู่ในสถานที่ที่เป็นมงคลร่วมกัน เพราะโบสถ์ก็จะมี ตำแหน่งของเสาพระทัศสีมา คอยล้อมรอบในกรอบโบสถ์ ก็คือโบสถ์ด้านหน้าเขาบอกว่าทิศด้านหน้าคือเทวดาพระจันทร์ พระเถระนั้นก็คือโหนโกนธัญญะเนี่ยพระโหนโกนธัญญะเพราะว่าโบสถ์อยู่ด้านหน้าของโบสถ์ ที่ คอยประจำอยู่ พระสีมาเสาพระสีมา อันแรกก็คือ ด้านหน้า คือจะมีเทวดาพระจันทร์คอยเฝ้าดูแลปกปักรักษาทิศถัดมาก็ทิศมหากัสสปะเทวดาที่ปกปักรักษาก็คือเทวดาพระอังคาร ถัดมา เบื้องขวา ก็จะเป็นเทวดา พระพุทธที่มีปัญญาบริสุทธิ์ ก็คือ ก็คือพระสารีบุตรมาเนี่ย ทิศถัดมาก็คือ เบื้องขวาสาวกเบื้องขวาก็จะเป็นพระสารีบุตรที่มีปัญญาบริสุทธิ์ก็คือเทพพุทธคอยเฝ้าดูแลคอยปกปักรักษา ถ้าเราเอาดวงตาไปไว้ในโบสถ์ ก็จะเป็นการดี ถัดมาก็จะเป็น ทิศ เถระ อีกองค์หนึ่งก็คือพระเสาร์เนี่ยถัดมาเนี่ยคือพระเสาร์ ถัดมาก็จะมีพระ อานนท์ถัดมาก็ด้าน ทิศด้านหลัง สาวกเบื้องหลังก็คือพระอานนท์หรือเทวดาประจำทิศนี้ก็คือ พระฤหัสบดีนี่คือความหมาย ก็ถัดไปอีกนิทีก็คือทิศของพระควติ หรือ เทวดาประจำก็คือพระราหูเนี่ยถัดมาเนี่ยคือทิศแต่ละทิศของโบสถ์ก็จะมีเทวดาแต่ละองค์คอย ลงล้อมรอบอยู่ จนไปถึงทิศตะวันออกหรือ ทิศ ด้านหน้าเบื้องซ้ายเนี่ยด้านหน้าเบื้องซ้ายเนี่ยก็เป็นพระราหุล เทวดาประจำทิศนี้ก็คือพระอาทิตย์ก็ไล่ไป ดวงเราไปอยู่ในตำแหน่งตรงกลาง ดวงเราไปอยู่ในตำแหน่งตรงกลางอยู่ตำแหน่งสะดือโบสถ์หรือตำแหน่งใน ฐานโบสถ์ ซึ่งมีพระสีมาล้อมรอบดวงเราอยู่ในกรอบ ที่เป็นมงคล ดวงเราเวลาพระไปสวดมนต์ไปลงปาฏิโมกข์ก็จะเป็นการดี คนเราถ้ามีโอกาสได้เปิดดวงตาผูกดวงตาไปเขียนดวงตาในลงจักรราศี จะเป็นสิ่งที่ดี นี่คือความหมายเกี่ยวกับการที่บางท่านอยากจะเปิดดวงตาอยากจะให้ผมผูกดวงตาให้ทำบุญโอนเงินเข้าบัญชีทางวัดป่าพุทธารามไป แล้วก็ บอกว่าทักเข้ามาหาผมลำบากผมก็บอก อีกอย่างหนึ่งถ้าทักมาลำบากก็โทรเข้าเบอร์ 087-824-7555 นี่คือทักเข้ามา ชีวิตคนเราเกิดมาบางครั้ง เนี่ยคือส่งหลักฐานการโอนเงินเข้ามาลักษณะนี้ ส่งเข้ามา ใครทำบุญไปเท่าไหร่ก็ส่งหลักฐานการโอนเงินเข้ามา ในเฟซผมส่งหลักฐานการโอนเงินเข้ามา แล้วก็เวลานั้นก็ ส่งวันเดือนปีเกิด ส่งวันเดือนปีเกิด วันที่เกิดชื่อจริงนามกุลจริง ผมจะเปิดดวงให้ใครทำบุญ ไปผมจะเปิดดวงตาผูกดวงตาไปเขียนแผ่นดวงตาลงในจักรราศีให้ แล้วผมก็จะไปฝากไว้ ในฐานโบสถ์นี่คือ วันนี้ที่ผมมา บอกมาอธิบายความหมายเกี่ยวกับการผูกดวงตาเขียนแผ่นดวงตา ลงในจักรราศีเปิดดวงตาผูกดวงตาให้ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้เข้าไปทักเข้ามาได้ แต่ถ้าโอนเงินเข้าบัญชีก็คือเข้าบัญชีสร้างโบสถ์ของทางวัดป่าพุทธารามแต่อยากจะได้แผ่นดวง ก็ ทักเข้ามาให้ผมเปิดดวงผูกดวงให้ เนี่ยผมจะทำแผ่นดวงให้ลักษณะนี้ เนี่ยแผ่นดวงเราก็จะส่งให้ไป นี่อย่างท่านที่ทำบุญ มาผมก็จะเปิดดวงชะตาให้ทำแผ่นดวงให้เนี่ย ทำแผ่นดวงส่งดวงแผ่นดวงไปให้นี่คือความหมายเกี่ยวกับการเปิดดวงตาคนเราบางครั้ง บาง คนก็อาจจะ เข้าใจความหมายเกี่ยวกับการผูกดวงตา เวลาผมอธิบายบอกว่าคนเรา บางครั้งเขียนแต่ชื่อนามกุลไป นานๆไปใจคุณเปลี่ยนคุณเปลี่ยนชื่อ มันก็ อันนั้นก็คือ หมดไปแต่ดวงชะตานี้คือไม่ไปไหนดวงตั้งแต่ แม่เกิดมาตั้งแต่เราเกิดมา ดวงชะตาเราก็จะเป็นลักษณะนี้นี่คือความหมาย บางคนก็บอกว่าแม่ตั้งให้ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน แต่ผมก็จะบอกให้ คนเราถ้าชีวิตยังดี ดวงชะตายังไม่มีปัญหา ก็ไม่เป็นไร แต่เมื่อไรดวงชะตาเรา ตกอับดาวเสาร์เข้าทับดวงชะตา บางที มันหาทางออกบอกไม่ได้ บางครั้ง ชีวิตคนเรามันก็ต้อง มีโอกาสต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ถ้าดวงตาเราได้เปิดดวงผูกดวง รู้ดวงตาเราไปอยู่ตรงไหน อันนั้น ไม่เคยไม่เปลี่ยนไปไหนเพราะนี่คือดวงตาเลิกเกิดของเราตั้งแต่แม่คลอดเรามา ชื่อเราจะเปลี่ยนยังไงแต่ดวงชะตาเลิกเกิดมันก็อยู่เหมือนเดิม เพราะว่านี่เขาว่าดวงจักรราศี บางทีคนเราเกิดมาเนี่ยดวงชะตาไม่มีปัญหา แต่เมื่อไหร่ดวงชะตาดวง ตกอับดาวเสาร์ทับ มันก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงก็ได้เพราะเขาว่าดาวเสาร์ทับดวงชะตาดาวดวงตกดวงขาด เราก็ต้องเขียนดวงชะตาทำบุญใส่บาตรให้พระบิณฑบาตชีวิตไว้ อันนี้คือวิธี การนำความเชื่อ ซึ่งความศรัทธาเพื่อนำมาให้คนอยู่ในกรอบศีลกรอบธรรม บางท่านก็อาจจะ สงสัยว่าการนำดวงชะตาไปฝากไว้ในโบสถ์ มันดีด้วยหรือ แต่คราวนี้ผมก็จะบอกให้อีกอย่างหนึ่งว่าการที่เรา เขียนดวงชะตาผูกดวงชะตาเปิดดวงชะตาไปฝากไว้ ในฐานโบสถ์หรือในสะดือโบสถ์มันเป็นพิธีกรรมนำความเชื่อและความศรัทธา เพื่อจะนำมา ให้เราอยู่ในกรอบศีลกรอบธรรมอยู่ในกรรมให้คนทำกรรมดี นี่คือผู้นำทางความเชื่อ เพราะว่าไม่มีบทบัญญัติ ไว้ในพุทธะ แต่ถ้าท่านใดจะไปถามพระท่านก็ไม่ตอบ เพราะว่า อันนี้มันเป็น กรอบของ ความเชื่อเพราะว่าพระท่านก็จะไม่ตอบ คือใครสงสัยให้ไปทำบุญสร้างบทให้เสร็จก่อน ทำบุญเสร็จท่านอยากจะไป ปรึกษาหรือ ไปศึกษาธรรมะค่อยว่ากันค่อยไปศึกษากับพระ หลวงพ่อท่านเพราะว่าหลวงพ่อท่านก็จะมีกิจกรรมนำคนปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดนี่คือความหมายเกี่ยวกับ ดวงชะตา การนำแผ่นดวงชะตาไป ผูกบูชานพเคราะห์ หรือบูชาไว้ในฐานโบสถ์เพราะว่าทางวัดเรา พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมีภูมิจิตภูมิธรรม นำคนเข้าไปอยู่ในกรอบศีลธรรม นำคนเข้าไปอยู่ในพระพุทธศาสนา ถือว่าภูมิปัญญาท่าน สูงมาก นี่ใครอยากจะไปทำบุญด้วยแรงทรัพย์อยากจะรับแผ่นดวง ไม่ต้องเป็นห่วงสามารถที่จะ โอนเงินเข้าบัญชีของทางวัดป่าพุทธารามได้ แล้วก็ ส่งหลักฐานการโอนเงินมา การเขียนแผ่นดวงชะตา วันนี้ผมก็จะมาอธิบายความหมายในการเราเขียนดวงชะตา เวลาผมเปิดดวงผูกดวง มันก็จะเป็นเช่นนี้ อย่างดวงชะตา ท่านนี้ เวลาวันเดือนปีเกิดเปิดดวงชะตาผูกดวงมาดวงก็จะเป็นลักษณะนี้ เวลาผมก็จะเปิดดวงให้ นี่ผมเขียนดวงตาคนเรามีโอกาสเอาดวงตาไปไว้ ในสถานที่ที่เป็นมงคล เวลาพระไปสวดมนต์ไปลงปาฏิโมกข์ก็จะเป็นการดี วันนี้ผมก็นำมานั่งเขียนแผ่นดวงตา อันนี้คือจะเขียนดวงตา ญาติพี่น้อง ร่วมท้องเดียวกัน คือการที่เราเขียนดวงตา แต่ละครอบครัวแต่ละญาติ ครอบครัวผูกพันเอามาเขียนไว้ ในดวงจักรราศี นี้ผมจะอธิบายการเขียนดวงตา ความหมายเกี่ยวกับเขียนดวงตา ดู นี่คือดวงจักรราศี แผ่นทวงมหายันโภคทรัพย์ เวลาผูกดวงมาก็จะมี พระเสาร์ก็คือเลขเจ็ด นี่ดวงคนนี้ก็เลขเจ็ดอยู่ราศีเมษเราก็เขียนตรงนี้เลย แล้วก็ พระราหู อยู่ราศีกุมนี่ได้ตำแหน่งราศีกุมเนี่ย นี่คือได้ตำแหน่งเกษตราราหูอยู่ราศีกุมเราก็เขียนลงตรงนี้เลย ลัคนาอยู่ราศีมังกรเนี่ย นี่คือลัคนาก็คือดวงจุดเกิดเวลาตกฟากเขาลอลิง อยู่ราศีมังกร ดาวพุธอยู่ราศีธนูนี่ดาวพุธ เทพพุธอยู่ราศีธนูนี่ดวงจุดเกิดของเขา แล้วเราก็เขียนลงไป แล้วก็อาทิตย์ เลขหนึ่ง ก็คือเทพอาทิตย์ได้ตนุเศษอยู่ราศีพิจิกตนุเศษเราก็เขียนแล้วก็ฉีดกากบาทบนหัว แล้วก็ดาวพระเกต อยู่ราศีพิจิกนี่เลข9คือดาวพระเกต นี่คือดาวพระเกตคุ้มภัย โรคภัยอาเพศดาวพระเกตคุ้มภัย ดาวจันทร์เนี่ยคือเทพจันทร์อยู่ราศีตุล นี่เลข2แล้วก็พระอังคาร เลข3ก็อยู่ราศีตุลตั้งจิตเขียนลงไปเลยครับนี่ตั้งจิตเขียนลงไปเลยที่มันอาจจะแคบ พฤหัสเทวดาพฤหัส อยู่ราศีตุลก็เขียนทับตั้งจิตเขียนทับลงไปเลย เทพศุกร์ ได้ตำแหน่งก็อยู่ราศีตุลก็ตั้งจิตเขียนทับลงไปเลย บางคนเกิดมาเทวดาแต่ละองค์ไปลงอยู่ที่ราศีเดียวกันมันค่อนข้างจะนั้น ดาวมัจยูอยู่ราศีกันนี่ดาวมัจยูก็เลข0นี่ดาวมัจยูนี่คือความหมายเทวดา ถัดมาตรงกลางเราก็ฉีดไปปุ๊บ องศา1องศา1องศา9องศาตัวตี9องศา9องศา40ลัคนา 40ลัคนา 40 นี่คือเราเขียน ตัวเลขเราลงในดวงจากราศีคือดวงพวกนี้จะไม่ย้ายไปไหนตั้งแต่วันแม่เกิดมา แล้วก็เขียนชื่อ นี่เขียนชื่อนามกุล ชื่อ ลงแถวแรก นี่ก็ นี่ชื่อแถวแรก นามกุล นี่แล้วก็แถวที่สอง นี่แหละแถวที่สอง เกิดเนี่ยวันที่เนี่ย วันที่เกิดนี่เราต้องเขียนเป็น ตัวเลขไทยก็คือ นี่ อันนี้คือเลขไทย ตรงกับวันพฤหัสบดี นี่พฤหัสบดี วันนี้วันพฤหัสบดีเปิดดวงวันพฤหัสบดี เกิดในเดือนพฤศจิกายน เกิดเดือนพฤศจิกายน เนี่ย เกิดปีจอ นี่เราเขียนนลง แล้วพศค่อยตัวภาษาเลขอาหรับิกได้ พอพศนี่เป็นส่วนกลาง นี่คือการเขียนดวงตาลงในจักรราศี คนเราถ้ามีโอกาสได้เราไปเขียนดวงตาลงในจักรราศีเวลาดวงตกปีชงดวงไม่ดีผีเข้ากรรมเก่าเข้ามาทวง ยันพวกนี้จะคอยคุ้มดวงชะตา แล้วเราก็ดวงตาใครไปหลอมดวงชะตาสร้างพระ เราก็เขียนดวงตาเราลงเปิดดวงตาผูกดวงตารู้ดวงตาตัวเองเกิดมา แต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะบอกว่ามีโอกาสเปิดดวงตาผูกดวงตา นำพาไปไว้สถานที่ที่เป็นมงคล หรือเราจะไปหลอมพระหล่อพระดวงเราไปอยู่สถานที่ที่เป็นมงคล เวลาพระไปสวดมนต์ไปลงปฏิโมกข์ก็จะเป็นการดีเป็นการเสริมดวงให้เรานี่คือความหมายเกี่ยวกับการอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการที่มีดวงตาแผ่นดวงตา บางคนก็เคยบอกผมว่า บางคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบหรือไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ผมก็อยากบอกให้คือเป็นโหรผมเป็นโหรเป็นหมอดูผมรู้ผมเห็นมาเยอะ คนเราบางคนน่ะไม่เคย ชีวิตไม่เคย ตกอับ ดาวเสาร์ยังไม่เคยเข้ามาทับกรรมเก่ายัง ไม่เข้ามาทวงเนี่ย บางครั้งเราไม่ได้คิดหรอก ประมาท เมื่อไหร่คุณพลาดคุณก็ แย่แต่ถ้า เรา มีโอกาสทำไว้มันก็ดีผมเห็นมาเยอะบางท่านบางคนที่มาดูดวงกับผมตอนที่ดูชีวิตอย่างดีเนี่ยบางทียังดูถูกหรือมองหมอดู เป็นคนที่ เชื่อและงมงาย แต่เวลาเมื่อดวงตัวเองตกอับดาวเสาร์ทับกรรมเก่าเข้ามาทวงเนี่ย ถึงเวลา ดวงคุณตกคุณก็ต้องเปลี่ยนแต่ถ้ามีโอกาส ได้ทำกรรมดี เขียนดวงตาไปฝากไว้ในสิ่งที่ดีๆ มันก็จะเป็นมงคล ดวงตาเราเขียนในจักรราศี ในดวงแผ่นดวงมหายันโภคทรัพย์ ดวงตกปีชงดวงไม่ดีผีเข้ากรรมเก่าเข้ามาทวงยันพวกนี้จะคอยคุ้มดวงให้เรา คนบางครั้งดาว กรรมเก่าดาวเสาร์ทับเนี่ยเขาว่าดวงขาด ถึงเวลาเราก็ต้องเขียนดวงตาใส่บาตรให้พระบิณฑบาตชีวิตไว้ นี่คือความหมาย บางท่านก็อาจจะ สงสัยหรือบางท่านก็อาจจะ ตอนนี้ ผมก็จะมี พักเกี่ยวกับการอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับดูดวงชะตาเปิดดวงชะตาไประยะหนึ่ง ซึ่งบางท่านก็ อย่าเพิ่งเบื่อ เพราะว่าตอนนี้เรามาร่วมกันทำบุญ มาร่วมสร้างทุนด้วยแรงกายและแรงทรัพย์ ไปสร้างบุญ สร้างวิหารทานร่วมกัน เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งเบื่อแต่ผมก็จะ พยายามจะ เอาดวงชะตาผู้ที่มาผูกดวงเปิดดวงมาดูดวงเช็คดวงแต่ละราศีมาลงไว้ให้ท่านเข้าไปดูได้ ให้ท่านเข้าไปดูไปศึกษาบางท่านไม่มีโอกาสมาก็สามารถที่จะเข้าไปดูสลับสับเปลี่ยนกันได้เพราะว่าผมก็จะดูดวงไว้แต่ละปีคือปีหนึ่งผมจะดูไว้ ทิ้งไว้ระยะ6 เดือน เพราะว่า6 เดือนผมจะดูแต่ละราศีแต่ละดวงชะตาใครเกิดราศีไหนก็สามารถที่จะเข้าไปไล่ดูได้ในช่อง YouTube ช่องโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซี เข้าไปดูได้ผมก็จะลงไว้แล้วผมก็จะเอาดวงชะตาท่านที่มาเปิดดวงมาผูกดวงช่วงปี64เอาลงไว้ให้ดู ดูและศึกษาเพื่อเป็นแนวทาง ท่านก็สามารถที่จะดูได้บางครั้ง บางท่านที่เกิดราศีเดียวกันหรือลัคนาไปอยู่ตรงกัน ก็สามารถที่จะดูประกอบให้ตัวเองได้ นี่คือความหมายเกี่ยวกับการดูดวง ก็อย่าเพิ่งเบื่อ ผมก็เอาลงสลับสับเปลี่ยนกับการเปิดดวงชะตา การเปิดดวงชะตากับ นำพา ไปร่วมบุญสร้างโบสถ์ สร้างโบสถ์สร้างวิหารทาน เพราะว่าทางวัดป่าพุทธารามทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านกำลังสร้างก็เลยอยากจะไปร่วมบุญ อยากจะไปสร้างทุนด้วย แรงกายและแรงทรัพย์ แล้วก็รับแผ่นดวงจากทางวัดมาเขียนให้ มาเปิดดวงให้ ถ้าใคร เขียนดวงชะตา ผูกดวงชะตา มาผูกดวงให้ ถ้าใครทำบุญด้วยทรัพย์ อยากจะรับแผ่นดวง ก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีทางธนาคาร โอนเงินเข้าบัญชีของบัญชีสร้างโบสถ์ของวัดป่าพุทธารามได้ โอนตังไปแล้ว อยากจะให้ผมเขียนดวงให้เปิดดวงให้ก็ทักเข้ามาในเฟซในไลน์หรือโทรเข้ามา 0878247555 โทรเข้ามาถามมานัด ผมจะส่ง ID Line หรือ ส่งเฟซให้จะได้เข้าไปทักทาย หรืออยากจะดูดวงผ่านวิดีโอคอล ผมก็จะนัดเวลาให้ นี่คือการที่ ทำบุญ ร่วมกัน เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งเบื่อ เดี๋ยววันนี้ ได้เวลา มาเขียนแผ่นดวงตาเปิดดวงตาให้กับผู้ที่ทำบุญ ท่านที่อยากจะทำบุญด้วยแรงทรัพย์ เพราะตอนนี้ทางวัดเรากำลังสร้างโบสถ์อยู่ สามารถที่จะโอนเงินเข้าบัญชีของ ทางวัดป่าพุทธารามได้ก็คือบัญชีสร้างโบสถ์และ QR Code สร้างโบสถ์ของวัดป่าพุทธาราม เชิญได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ